ไม่ได้มา
นี่เดี๋ยวนะอธิบายหนึ่งนะเดี๋ยวน้องๆอาจจะงงนะฮะคือทุกคนอยู่ในบ้านหมดถูกป่ะอยู่ในบ้านหมดไม่รู้ข่าวสารภายนอกเลยสิ่งที่เรากำลังถามอยู่เนี่ยนี่คือข่าวสารภายนอกที่มันเกิดขึ้นนะ
อืม อืม
ครับ
เป็นกระแสที่คนเนี่ยดูเราถูกไหมดูจากทีวีนี่แหละ
ครับ
แล้วก็เป็นกระแสคนนี้คบกันทำไมนั่นกอดกันหยอกล้อกันขึ้นคร่อมกันอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่ที่เราถามเนี่ยเราไม่ได้อยู่ดีถามขึ้นมาเองนะนี่เป็นกระแสที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะฮะ
อ่ะ
อาจจะได้ให้รู้ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยคนมองเรารู้สึกยังไงกับเราบ้างเราทำอะไรบ้าง
อืม อ่ะก็โอเคจบไปว่าเขาไปยุกิสรุปว่าคุณบอกยังไงเป็นสนิทสนมกันมา
ครับ
เป็นเป็นเพื่อนสนิทกันก็คือตั้งแต่ปีที่แล้ว
ช่วงไหนฮะ
เอ เอฟ เจ็ด ผมก็ไปสมัคร
อืม
ยูกิก็ไปสมัครเหมือนกันนะครับ
เออ
ก็คือยังไม่ได้ทั้งคู่พอจะมา เอ เอฟ แปด ปั๊บก็เลยคุยกันเฮ้ยลองไปสมัครภาคนี้ภาคนี้ดูไหมแล้วก็ได้ติดเข้าบ้านทั้งคู่ครับ
เออ
อืมอืม
เขาคงมีเพื่อนเนี่ยนะแกเข้าใจป่ะคงมาสมัครกันแบบเยอะๆนึกออกป่ะ
เป็นเพื่อนเป็น friend กันไง เออนะ
เฟรมก็เอ
แล้วก็เจ็ดแปด
เอฟเจ็ดเหมือนกัน
เออเนี่ยสมัครกันมาทุกปีไงเข้าใจป่ะ
อ๋อ อืมอืม
เออแล้วก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แพรวบ้างลูกเขาบอกบุคลิกเขาห้าวแมนแมนเนี่ยเขาบอกว่าแพรวเป็นทอมจริงหรือเปล่าแต่แบบว่าเหมือนเป็นสาวห้าวเฉยๆหลายคนบอกว่าเป็นทอมปลอม
อืม
แอปเป็นทอมอ่ะเขาบอกหนูว่าเพิ่งจะมาห้าวตอนเข้ามหาลัย
ก็คือชอบชอบแต่งตัวที่แบบทะมัดทะแมงมากกว่าค่ะแบบดูคล่องตัวค่ะ
เหมือนสิบล้อเงี้ยเนาะเหมือนวงสิบล้อไงเหมือนฮิวโก้ไงฮิวโก้สิบล้อไงเพลงฮิวโก้
หรอ
บ้าป่ะ
จริงๆเหมือนฮิวโก้
อยู่ก็สิบล้อ
เอ้าฮิวโก้วงสิบล้อไง เอาอีนี่ชอบหัวเราะ
มีความลับที่อยู่ในใจ
ใช่ไง เออเอาเลย
ค่ะก็ก็ก็ชอบแต่งตัวแนวนี้เฉยๆค่ะ
อืม
ค่ะเป็นเป็นแบบภาพบุคลิก
อืมอืม
ภายนอกก็อาจจะดูแบบห้าวบ้างแต่ว่าก็ก็แอบเรียบร้อยก็มีความเรียบร้อย
ฮาวฮาว ไม่แต่คนก็ถามจริงนะคือเขาจะได้รู้เลยตอนนี้มีสาวสาวๆชอบคุณมากคุณเยอะมากผู้หญิงก็จะรู้เลยถ้าเป็นทอมจะได้แบบตามกรี๊ดเลยเออ
อ๋อ
มีแฟนผู้ชายป่ะ
อืม
เคยมีแบบมีแฟนผู้ชายไปยัง
ไม่เคยมี
ไม่เคยเนาะหนูชอบผู้หญิงเลยเนาะลูกเนาะ
อืมอืม แล้วผู้หญิง
พี่สรุปให้พี่สรุปให้
เออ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 ดูดูจากดูจากเต่าแล้วกันนวดเหมือนกันนวดเพื่อนกันนะเพื่อนผู้ชาย
อืม เออนวดนวดหล่อเป็นนวดเลยเขาทำไมอืมอ่ะละฮะกลับมาต่อเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออจริงๆเนี่ยเออแพรวนี่มีอาการปลื้มคนคนหนึ่งมากคือจอย
อ่า นะ
ปากหมามาก่อนเลยไหมไอ้ตัวแสบ
ตัวแสบมาเลยคนไหนจอยจอยคนไหนคะจอย อ๋อเหรอเหรอปลื้มกันเหรอปลื้มกันเหรอ
เขาบอกว่าปลื้มกันว่าไงบ้างลูก
ก็
เอาไม้ไปหน่อยค่ะไปไหม
เอาไม่ไม่เออ
คือเหมือนจริงๆแล้วพี่แพรเขาจะแบบเป็นคนที่ดูแล ผู้หญิงทุกคนดีหมดอะค่ะเหมือนเป็น พี่คนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องนี่หน้าเหมือนอุชดาฮิคารุนะเนี่ย
ค่ะ
เออมีคนบอกป่ะ เออ
ไม่ค่ะ <laughs> ค่ะก็ก็ประมาณเนี้ยค่ะก็คือ
อ๋อต่อต่อต่อค่ะ
เหมือนกับก็พี่เขาดูแลดีทุกคนอะคือเขาใส่ใจทุกคนเลย
อืม อ
อืม
อื
ื
ม
มแต่ใส่ใจเราเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พิเศษป่ะ
ก็ไม่นะคะก็ทุกคน
ก็เหมือนกัน
เหมือนกันทุกคนเอา
ค่ะ
เอาลูกมายืนยันสิมีลูก
ไป ไหนไหนไหน
ทำอะไรกันหรือเปล่าไหนเปิดดูดูสิ
ไม่มี ไม่มี
ไทยไทยเขาบอกว่าเห็นไทยเนี่ยเคยหอมแก้มแพรวในบ้านด้วย
เออ
อาจจะอาจจะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อืม
กัน
เอาไปไปจังหวัดเดียวกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
อยู่ขอนแก่นเหมือน
ใช่
กัน
กัน
เพราะมันสนิทกันด้วย
อ๋อ
แบบ
บางบางบางทีถ้าเกิดแบบแฟนคลับแพรแบบไม่พอใจอะไรก็ขอโทษด้วยพอดีว่าพอดีว่าเหมือนสนิทกันเรา
อืม
แล้วไปหอมเขาทำไมอ่ะ
อ่าเรา เล่นอะไรกันแบบ
ฮะ
เออ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเหรอลูก
ก็ไม่ไม่ครับเพิ่งรู้จักกันแล้วมาสนิท
เออ
อ่า
กันมากมาก
อ๋อ
ก็เลยหอมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นึกว่าขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ผมว่า เอ เอฟ แปดนี่มันประหลาดประหลาดตัวดูรูปนี้ดิอะไรเนี่ยดูรูปนี้ดิ
พวกติ๊ดแดกนะพวกนี้จริงๆติ๊ดแดกหมดทุกคนเลยกูสัมภาษณ์มาเนี่ย
ดูรูปนี้ดิดูรูปนี้ดิ ดูรูปนี้สิ ดูสิ
จริง
ใคร
นี่คือรูปใครฮะ
ๆแม่งติ๊ดแดกหมด
ทำไมมา กอดเกยกันอย่างนี้นะฮะนี่คือรูปใครเนี่ย คุณบอกมาเลยฮะคนที่โดนกอดคือใครครับ
แพรว
เฟรม
เฟรม
โดนกอดนี่คือใครอ่ะ
เอฟ
เฟรมใช่ไหมแล้วคนกอดคือ
ผมผมกอดนี่แหละครับ
เอ๊ะทำไมไปกอดกันทำไมคะ
เฟรมกอดใครกอดแพรว
กอดพี่แพรวครับ
ทำไมอ่ะนี่ก็หอมแพรวนี่ก็กอดแพรวเป็นไรอ่ะ
สนิทกันเป็นน้อง
เขาบอกหล่อนเป็นทอมสปีชีส์ใหม่ทอมชอบแบบว่าผู้ชายหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทอมชอบแบบแนวเก๊กๆกวางๆ
ไม่ใช่ค่ะคือน้องน้องค่ะเขาแบบเป็นน้องชายแบบเออสนิทกันน้องชาย
อืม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  อ
อืมื
มพี่ก็เลยจะสอนน้องอ่ะเริ่มจากการหอมก่อนนิ่งๆนะ
เขาบอกตอนอาต้อยประกาศผลรางวัลชนะเลิศมีอาต้อยไม่ใช่อาต้อยนะฮะอาต้อยเออประกาศผลเออ รางวัลชิงชนะเลิศเนี่ยมีการผิดพลาดเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะกลับมาถามคำถามนี้กันแล้วน้องๆฝากถึงนะครับ
ครับ
เอ เอฟ Academy Fantasia แบบเดี๋ยวกลับมากันนะ
ครับอ่ะ ninety-four E F M
สนับสนุนโดยซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี
plus นะฮะเนี่ย
อย่างเงี้ยเนาะอีพวกนี้อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันจะต้อง
ทุกวันนี้ไล่ไล่ ไล่เตะ ไล่เตะพี่มดดำแล้วเออ
เออทุกวันนี้เอ๊ะกูถือไปอีตุ้ยมาก่อนมันก็ตายมานั่งสัมภาษณ์อย่างงี้เนาะ
เออทุกวันนี้
เอ๊ะทุกวันนี้มันเป็นเพื่อนกูตอนไหน เอ๊ะจะมานั่งคิดเนี่ยเออจริงๆนะฮะ
อ่าพร้อมเล่นเน็ตนะ ไปแล้ววันนี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ